ดีครับพบกับกายอีซูซุนะครับวันนี้กายจะพามาชมเจ้าคันนี้ เป็นหัวเดียว หัวเดียวเครื่องพันเก้าหรือว่า spark 1.9S นะครับคันนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยสังเกตได้จากหน้ามันเลย หน้ามันเป็นหน้าไหม้สองพันยี่สิบสี่ เลยหน้ารถตัวนี้ นะ หน้าไหม้ สีดำตัวนี้จะเป็นตะแกรงแบบทีที่นะถ้าตัวสูงมันจะห่างๆนี่มีช่อง aerodynamic พร้อมแต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกคันนี้ เป็นสีเทาแลมโบ้สีไม่ล้าสุดเลยคันนี้ราคามันเพิ่มมาจากเดิมไม่มาเพิ่มมาหมื่นสองหมื่นนี่จากตัวเก่านะภายในมีจอให้พร้อมเลย มีจอเจ็ดนิ้วแต่ว่าไม่มีกล้องถ้อยแต่ว่ามี เบาะนั่ง พื้นพื้นมันจะเป็นพลาสติก ตัวนี้พลาสติกพร้อมเลย มาพร้อมตู้ สองจุดหนึ่ง เอาไว้วิ่งรถวิ่งรถรวม วิ่งรถรวมเคอรี่ รถรวมแฟตได้ปะนี่คันนี้บรรทุกไม่ไม่มาบรรทุกประมาณตันครึ่งสองตันเลยไม่ต้องเสริมแนบคันนี้เลยยังเป็นแนบเดิมมันยังบรรทุกไว้อยู่สำหรับคันนี้ ไม่มีอาการโยนไม่มีอาการอะไรแน่นอนซึ่งก็ตู้ตู้นี้เราทำอย่างดีมันไม่มีอาการแบบลมกระพือ ไม่แบบกระพือแน่นอนภายในจะเป็นบูไมอัด นี่บูไมอัด บูไมอัดพร้อมข้างในกว้างๆอ่ะ ถูกได้มา ดูวางสามารถวางบนหัวกาบาได้นะใช่ไหมทำช่องไว้ให้พร้อมเลย ถ้าไฟท้ายไฟท้ายยังคล้ายๆตัวเดิมอยู่ไฟท้ายของมันนะนี่เนี่ย นะ ได้ นี่ดึงเดียวมาแล้ววนๆมา สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นนะใกล้จะถึงการติดต่อใกล้ไว้ข้างล่าง ข้างล่างหรือว่าถ่ายคลิป สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้กันหน่อยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย